ดูได้ติเดี๋ยวนี้ แนะนำเขา
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับผมครับ เพียบอลน้องบัวเนาะ มื้อนี้เรามาลองบั้งไฟนะครับพี่น้อง อยู่ในป่าครับมื้อนี้
มากับไผนะไฟนะ
<coughs> มากับไตเคนครับ
ไฟด้วย
ไข่หนุ่มพเนจรครับแล้วก็เศรษฐีเรือทองครับอันนี้ไข่ยังครับนี่
คู่บาเรา
คู่บ่อรอท่าดิ <laughs> ครับคู่บ่อรอครับหรือเศรษฐีเอ้ยหรืออัน ยังก็
เสียลำรวย
เกษตรลำด้วยครับ
อย่าบวกหลายเด้อมันหนักหัวเลย
<coughs> เกษตรลำด้วยบวกคู่บ่รอด <laughs> ให้กับหมอคุณหมอรุดครับ นักบวก
เศรษฐีเรือทองที่มาล่องสูตร น้ำอ้อย
น้ำอ้อยบ่ล่างไว้ท่านครับจักสิเป็นจังได
ด้านใหม่ป้าอยู่
ครับ นี่อะไรนี่
จุ่มจุ่มหน่อยแท้บ่จุ่มจ้วกโอ้ดังดีดังมอน
มันว่าสิบ่ใส่น้ำ
เออนี่ละ
เป็นหมวก <coughs> โทษผมบ่ได้เด้อ
เออเวลาไฟไหม้กับไหม้ไปน้ำกันเบิดอันลายไปคิดยาก ไปละ ตะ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 
นี่เฉยไปหรอ
อยู่พี่อยู่พี่น้ำเพี้ยวพี่
อันนี้อันนี้จะไปเอา
เอาเทียเลย ใส่กรรมกรมาแล้ว
<coughs> การแต่งตัวบั้งไฟยันแต่บ่คักครับ
เอายำมาใส่ของคุณเนี่ย
แบตถอดบ่ได้
ถอดแบตบ่ได้
ราคาใดโจ โอ้ยจกเงินในถุงข่อยโลด
เก็บต่อให้ซะ
เออข่อยเช็บตัวให้ก็ได้
โอ้หาเนี่ยดากมันนี่บ่ละฮันเนี่ย
แก้วไม่ล้างก็ได้ตัว คันบ่สีเสียรุดรถเหรอเสียรุดสกปรกอยู่
ไอ้เหี้ย
เอาสายไฟหรอบ่
ข้างช่างนั่งไปจุด นั่งไปทันจุดครับมาเด้อมาเด้อ ดึงตัวสูดตัวกันในเก่าเดี๋ยวรุด
เอาว่าคือก้อนบ่
เอาแม็กคือ ขึ้น
ไม่ถือสไลด์มาแล้วบ่ล่ะแหลม
บ้านนี้ก็
สู้หางไว้เด้อ อันเขาขึ้นมาเขาจับมือเดียวเด้
มัดดีเด้อหางเด้อ
สู้หางไว้เขาเด้อ
ครับขึ้นห้านแล้วครับ
เด้อ
แหงกักเนาะ ไปมัดหางจุงมัดดีเด้อ
พี่น้อง ตอนนี้เขามาจุดบั้งไฟสองนิ้วนะครับของคู่บอลอนะพี่น้อง ส่วนที่สองแล้วครับ ใครมันอยู่ในสนามมันก็เยอะแยะแล้วล่ะบัดนี้
ทางแหลมจุดบังไฟขอฝนบ่
จุดขอฝนครับฝนบ่ดีครับ เกษตรร่ำรวยบวกคู่บอลอครับ มันก็ได้หานมาตรฐานเลยวะ เอาเลยเอาเลยแหลม หนึ่ง ตั้งแต่ประเทศลาวเขายังไม่ย่านดอก ของนางกดหัวผมดอก
จี้ไปแหลม
กี่แม่ เห็นคือของไฟเล่านี่แม่ สิเป็นจังไดครับ ติดหรือบ่ติด
ทางแหลมจุดบังไฟขอฝนแล้ว
รอบังไฟสองนิ้ว คู่บ่รอ
ทางแหลมจุดบังไฟขอฝน จวดไปแหลม
ก่อนโควิดสิมา
ผู้ใดจำเวลาใครจำเวลานี่ ครูบอลบวกเกษตรร่ำรวยครับ หนึ่งสองสามไปครับ ปล่อยกี่มันโดน ไปแล้วครับโอ้ยไปยาวๆพี่น้องไปยาวๆครูบอล เอาไปยาวๆครับไปยาวๆ
ฮอดบ้านไฟพวกกัน
ลงแหน่มาเลยของไฟที่รอดบ้านนี่นี่
ไฟย่านอยู่
เอาออกบ่ครับ ว่าน่ะเอา เอาเบรกแล้วพี่น้อง
ล่มเนี่ย
แม่ก็แบกเอาน้ำพะเยเนี่ยละ เปิดไฟ
ไปลมๆลอยๆพี่น้องเอ้ย
อ๋อบิน
แต่ว่ากระเบาได้คือกันเว้ย
หลุนกันที่ระดับนะครับ
อารุ่นเอาเด้อ
ว่าแม่นสิหมุนออกห่างมันคือผมหมุนออกห่าง
ไปมัดไม้บังนี่ให้มันหมุนบัน
บ่เบรกเด้อ
ไหลเงี้ยวๆเลยบ่
เนาะเห็นดวงไฟอยู่นี่ นี่นี่อยู่มาไต่ควันมาหลายเติบอยู่นี่
ต่อบังไฟมา แหลมแหลมบังไฟเข้ามา
โอ้บ่เห็นดอก โอ้คนมันตาดีจังแก โอ้ มาตรฐานครับมาตรฐาน มันเสร็จแล้วครับเห็นแต่ความตำดีมัน
มันไปน้ำร่มเลยได้แต่ว่ามันไปมันไปสั่นเลย
เห็นบ่หน้าตัวใหญ่บ่
นี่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 บ่แล้วมันขี้มิมขี้มิมไปเห็นว่ามัน ต้นไม้ยักษ์ยักษ์เนี่ยเห็นว่าเขากลางกันนะไปน้ำร่มละไงท้องไม่แม่น่ะ
เอ้ยเห็น โอ้
เยี่ยมแม่แม่เพื่อนไหม
อ้าวบ่เห็นน้ำดอก
เว้ยตาไหม บอกอยู่ในตัว
<laughs>
ร้อยสิบ
ผมก็ร้อยสิบว่ะโอ้ตายสองร้อยเก้านี่ละประมาณนี่ละ
มันบอกขึ้นบั้งไฟขึ้นหานซอยในรุด ขึ้นหาน
โอ้ไปอยู่ดอกตัว
แหลมขึ้นหานไอ้แหลม สิมาให้ดอก
มาแม่จอคันว่าหมุนก็ต้องเมียบ้าน
เศรษฐีเหรียญทองครับสูตรบาลังครับบวกหนุ่มพเนจรนะครับ
มันบวกหลายทางกว่าของมัน
นักบวกกันนักบวกกัน
ขึ้นไปไปแล้ว
บวกเบ้ารุดน้องบัวนะบ่ครับนี่บ้างนี่
บ่บวก อันนี้ น้องน้ำอ้อย
น้องน้ำอ้อยครับ
อ้อยสด
ราคาที่ หกสิบห้าแพ้เดียว
หางไปทางนี้แต่มันตกตัวน้อยตัว บอล
นี่วะ
ดึงมาทั้งพี่ละดึงมาทั้งพี่ก็หางมัน บอลมันไปพุ่นพุ่นไหมว่าหันไหม นี่ละ ดิบนี่นะนี่นะเออ ขึ้นนิ่มพูดไว้ว่าหันไหม
บ่ปวดบ่ผัดเลย
เออ
สนามกับหมอเจาะไปนั้นครับ
ขี่หาขี่หา
ไป ไป
พี่น้อง
แน่นอนวะ
บังเอา
แบบนี้
ไอ้นี่วางเนี่ยเออ
สูตรฝรั่งครับพี่น้อง
เออ โอ้เอา เอาวางหัวลุดไปที่หัวบัดนี่
รุ่นแล้วครับ
บ่เขา
ยังไปต่ออยู่ครับ
ฮะ แตกโผล่คักๆเลยครับนี่ นี่ว่ากระดาษเหลี่ยมบ่พอเองวะ แม่น กำหางมันอ่อนจังไงหนึ่งวะ
ดูว่า เรดาร์ว่าจากไหนครับ
เอาแก้ฐานแก้ฐาน เดี๋ยวแก้ฐานใส่น้อง
เบาปะ สุดยอดของการเดินทางครับ โอ้โหยังขันยอนบ่ได้ ที่เด็ดบ่
เอาไปว่ากันเด้อราคาพี่น้อง สุดยอด
ยอดที่เด็ดบ่เอาน้ำไฟเอาข้อบ่ได้ไฟเอาข้อบ่
เป็นไงฝาก
เออ
โบราณนี้
อืมนี่แหละ งามงามงามขึ้นงามแล้ว ขึ้นงามเลยแบบนี้
ขักบ่วันนี้
ขึ้นงามเลย
นักแขก
ตัวผมมาไฟให้แน่
นักแขก นักแขก คือกันเมดชุด โอเคสุดยอด ผมว่าผมอยากพญาสนามบ่พ่อว่ะ มันเป็นน้ำมันแตกโผล่ก่อนได้ของไฟบางหัน
ร้อยยี่จะได้สองร้อยสามร้อยป่ะ
สูสีสองเจ็ดสองแปดประมาณนั้นหรอว่าครับ
เอาก็โอเคแล้ว
โผล่แตกก่อนของไฟ
โคแตกฮะ ไปเนี่ยไปมันเขาขี่ฟ้ามั้งขนาด อาลาแม่แม่อยู่พุ่นน่ะ
ตัวไก่บ่เขาขันบ่ไก่ไปน้ำมาเบิ่งเลยเด้อ
ไปน้ำมาเบิ้งไปน้ำมาเบิ้ง
แดมไปน้ำบังไฟดูเอารถออกมา
หางมันร่อน
ดาเหลี่ยมบ่อยู่ ใส่ใส่
แกเสียบกูเลยเนี่ย
โอ้หางหล่อน
หอดวัดบ่
โอ้ยมันเหรียญแต่เสียดลังหน่อยเดียวเท่านั้น
โอ้ยพ่อใหญ่เชือดหลายหางมันบ่นี่ เชือดหางมันบ่นี่
ตอนแรกมันอยู่มันเปิด
บ่
บ่ฮอด
มัน เย็นแล้วมันก็ไปแล้วโอ้ยมันโผแตกแล้วนี่แม่งไปเลย ร้อยแปด
ร้อยแปดสิบครับผูแตกครับพี่น้อง
โอ้มันเบิดเลย ลงแล้ว ลงแล้ว
ครับ
มันดิ่งเลยเหรอเอ้าบ่ทันได้แก้ห่านช่วยเขาตัวละ
เพื่อเบาหนองบัวขอสวัสดีครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม